สนับสนุนโดย ศูนย์บริการหลังคาฝ้าผนัง ตราช้าง Roofing Center 02-586-4141 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ คิดส่งสินค้าคิดถึงไทเกอร์ บริษัทขนส่งของคนไทย ท้าทายทุกอุปสรรค Ford Ranger ใหม่ บ้านเก่าบ้านใหม่ก็เย็นได้ด้วยระบบบ้านเย็นตราช้าง นวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
กลับมาช่วงนี้นะครับไปติดตามกรณีการปลดคุณปิยสวัสดิ์ อมรนันท์ออกจากตำแหน่งดีๆการบินไทยรายละเอียดเป็นยังไงนะครับติดตามจากคุณเทพกิจ ฉัตรสุริยาวงศ์นะครับสวัสดีครับคุณเทพกิจครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับเหตุผลสำคัญของการปลดคุณปิยสวัสดิ์ครั้งนี้เนี่ยบอร์ดบริหารการบินไทยให้เหตุผลยังไงฮะ
ให้เหตุผลว่านะฮะเรื่องของการสื่อสารระหว่างดีๆก็คือคุณปิยสวัสดิ์กับเรื่องของตัวบอร์ดการบินไทยเนี่ยนะว่ามีปัญหามาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ถ้าหากว่ามาดูผลงานอื่นๆแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าคุณปิยสวัสดิ์เมื่อมารับหน้าที่นะครับเป็นดีๆการบินไทยเนี่ยก็ทำได้ดีมาโดยตลอดเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เห็นวันนี้ทางเจ้าตัวเองก็แถลงข่าวถึง การที่ตัวเองถูกปลดในครั้งนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
ก็บอกว่างงๆนะครับแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าเหตุผลในการปลดก็ยังกำกวมอยู่นะครับเลยอยากพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะครับว่าผลการดำเนินงานของการบินไทยตลอดในช่วงที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงเรื่องของการประเมินผลงานของคุณปิยสวัสดิ์เนี่ยในช่วง2ปีนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เริ่มจากนะครับในรอบปี 2554 นะครับก็คือวันนี้ที่เขามีการพูดถึงผลงานที่คุณปิยสวัสดิ์ทำได้นะครับ เต็ม5นะครับคะแนนเต็ม5เขาประเมินผลงานให้คุณปิยสวัสดิ์อยู่ที่ 4.3 คะแนนนะครับก็ถือว่าผ่านการประเมินนะครับแต่ถ้าหากว่าย้อนกลับไปปี 2553 นะครับอยู่ที่ 4.6 คะแนนนะครับก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าตรงนี้เองไม่ใช่ปัญหาหลักในการที่เป็นเหตุผลในการปลดคุณปิยสวัสดิ์ในครั้งนี้นะครับส่วนเรื่องของผลประกอบการของการบินไทยนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาต้องยอมรับนะครับว่าเมื่อคุณปิยสวัสดิ์เข้ามารับหน้าที่ตำแหน่งดีๆการบินไทยนะครับก็ทำผลงานมาดีโดยตลอดนะครับจากเดิมแล้วการบินไทยไม่ค่อยจะมีกำไรเท่าไหร่แถมขาดทุนมากกว่า 20,000 ล้านบาทนะครับแต่หลังจากคุณปิยสวัสดิ์มารับหน้าที่นะครับก็สามารถทำตัวเลขกำไรให้กลับมาเป็นบวกได้นะครับก็จะมีแต่ปีที่แล้วนี่แหละที่เป็นตัวเลขกำไรที่ติดลบไปประมาณ 10,000 กว่าล้านบาท อาจจะมีเหตุผลจากปลายปีที่แล้วที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมในบ้านเรานะครับแต่ถ้าหากว่ามาดูใน 3 เดือนแรกของปีนี้นะครับมกราคมถึงมีนาคมนะครับมีกำไรอยู่ที่ 3,600 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับตรงนี้เองก็ดูเหมือนว่า คณะกรรมการการบินไทยนะครับหรือว่าบอร์ดวันนี้เนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่เป็นเพราะผลประกอบการไม่ดีนะครับแต่เป็นเรื่องของการสื่อสารมากกว่าที่ยังมีปัญหาระหว่างกันนะครับขณะเดียวกันถ้าหากว่าย้อนกลับไปดูนะครับดร.ปิยสวัสดิ์ อมระนันท์นะครับก่อนที่จะมารับหน้าที่ตำแหน่งดีดีการบินไทยก็เคยเป็นรัฐมนตรีพลังงานมาก่อนด้วยนะครับมารับตำแหน่งกรรมการผู้อำนวยการใหญ่หรือว่าดีดีการบินไทยตั้งแต่วันที่ 19 ตุลาคมปี 2552 นะครับงวดนี้นะครับก็นับได้ประมาณ 2 ปีกับอีก 7 เดือนนะครับรับตำแหน่งในช่วงรัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับปัจจุบันนะครับภรรยาท่านก็คือคุณอานิกอมระนันท์เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ ประเด็นตรงนี้เองแหละฮะที่หลายคนตั้งคำถามนะครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองหรือเปล่านะครับเพราะว่า การแต่งตั้งก็อยู่ในช่วงของรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะครับภรรยาก็เป็นสสบัญชีรายชื่อของประชาธิปัตย์อีกนะครับแต่เหตุผลที่บอร์ดให้วันนี้นะครับก็บอกว่าไม่ได้มีเหตุผลเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเป็นหลักอันนี้ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมแล้วฮะที่จะเป็นคนตัดสินนะครับว่าตกลงแล้วเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะครับที่มันมีเหตุผลมากกว่ากันนะครับขณะเดียวกันครับวันนี้ที่ประชุมนะครับก็มีการแต่งตั้งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายกลยุทธ์และก็พัฒนาธุรกิจการบินไทยคุณโชคชัยปัญญายงรักษาการแทนนะครับก็จะมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็คาดว่าจะสรรหากรรมการผู้อำนวยการใหญ่คนใหม่ได้ภายใน 2-3 เดือนข้างหน้านะครับการเลิกจ้างครั้งนี้นะครับคุณปิยสวัสดิ์ก็จะได้เงินชดเชย 6 เดือนรวมเป็นเงินก็ประมาณเกือบ6 ล้านบาทนะฮะประมาณ5,400,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าก็เยอะพอสมควรนะครับและช่วงที่ผ่านมาคุณปิยสวัสดิ์ก็มีข่าวคราวของการ ว่าจะถูกปลดมาโดยตลอดนะครับแต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าตอนนั้นบอร์ดการบินไทยเนี่ยยืนยันว่าจะไม่มีการปลดเพราะว่าตอนนั้นนะครับทางการบินไทยเองจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับในช่วงสักประมาณเดือนเมษายนนั่นเองนะครับก็อาจจะเป็นเหตุผลให้มีการเลื่อนการเลิกจ้างออกไปอีกนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็หนีไม่พ้นนะครับการปลดคุณปิยสวัสดิ์ออกจากตำแหน่งในวันนี้นะครับ พามาดูนะครับหลังจากที่มีการแถลงข่าวของที่ประชุมบอร์ดวันนี้นะครับคุณปิยสวัสดิ์ก็ออกมาแถลงทันทีในช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับประมาณ 4:30 นนะครับให้เหตุผลบอกว่าสาเหตุที่บอร์ดเนี่ยให้สำหรับการเลิกจ้างครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างกำกวมนะครับไม่ค่อยชัดเจนมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็อยากให้ชี้แจงถึงเหตุผลที่ชัดเจนมากกว่านี้นั่นเองนะครับขณะเดียวกันนะครับเรื่องของที่ดินกันบ้างนะครับพามาดูเรื่องของการประเมินราคาที่ดินซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีการเลื่อนมาแล้วนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันนะครับถ้าหากว่านับดีๆเนี่ยอีกแค่ประมาณไม่ถึง2เดือนเท่านั้นเองก็น่าจะมีการประเมินราคาที่ดินรอบใหม่นะครับ ความเป็นไปได้ของการประเมินราคาที่ดินรอบใหม่นะครับจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนจะมีการเลื่อนออกไปอีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ความคืบหน้าเป็นยังไงแล้วบ้างกับการประเมินราคาที่ดินรอบใหม่ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ 1 กรกฎาคมปีนี้คือกำหนดการใหม่ที่กรมธนารักษ์กระทรวงคลังหมายมั่นปั้นมือว่าจะประกาศราคาประเมินที่ดินครั้งใหม่ในรอบ 4 ปี นับจากปี 2551 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ต้องเก็บใส่ลิ้นชักไว้ร่วม 6 เดือน จากกำหนดการเดิม 1 มกราคมด้วยเหตุผลว่าช่วยบรรเทาผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในช่วงปลายปีที่ผ่านมา โดยรัฐมนตรีช่วยคลังวิรุณเตชะไพบูลย์ประกาศชัดเจนว่า ถึงเวลาแล้วที่จะประกาศราคาประเมินที่ดินรอบใหม่หลังจากภาพรวมเศรษฐกิจและภาคอสังหาริมทรัพย์ฟื้นตัว รวมถึงรัฐบาลมีแนวทางป้องกันน้ำท่วมที่ชัดเจน จึงเตรียมเสนอที่ประชุมครม.เร็วๆนี้เพื่อพิจารณาและอาจประกาศภายในเดือนหน้า
สัญญาณแบบนี้เนี่ยผมก็จะไป แถลงไปแจ้งกับครม.นะฮะว่าน่าจะมีการประเมินที่หลังจาก6 เดือนไปแล้วที่เราได้ยืดเวลาไป ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีก็น่าจะไม่มีมูลเหตุใดที่จะไม่ประกาศครับ
ส่วนพื้นที่ที่หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้โดยเฉพาะพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมหรือพื้นที่ฟลัดเวย์ไม่ต้องกังวลครับ เนื่องจากการประเมินราคาที่ดินแต่ละรอบไม่ได้ประเมินแค่ช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งแต่จะประเมินเฉลี่ยย้อนหลังตลอด 4 ปีที่ไม่มีการประกาศราคาส่งผลให้แม้พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมส่วนใหญ่ก็ยังมีราคาเพิ่มขึ้น
ที่เราเตรียมไว้จะประกาศมันก็ขึ้นจากบัญชีเดิมประมาณ 20% ภาพรวมทั่วประเทศ ภาพรวมแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกแปลงขึ้น มันแล้วแต่พื้นที่แล้วแต่สภาพที่จะขึ้นมากๆคือรถไฟฟ้าการรถไฟฟ้ากับบ้านจัดสรรใหม่ ไม่เปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน
ถ้าเป็นพวกพื้นที่น้ำท่วม
พื้นที่น้ำท่วมนี้ จริงๆแล้ว อย่างดอนเมืองหรืออย่าง ดอนเมืองก็จริงๆมันก็ไม่ได้ขยับอะไรมากจากบัญชีที่เราจะประกาศ
จากการสำรวจข้อมูลการซื้อขายที่ดินทั่วประเทศในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาพบว่า ราคาไม่ได้ปรับลดลงเลยทั้งที่เป็นพื้นที่ถูกน้ำท่วม ภาครัฐจึงไม่มีความจำเป็นต้องขยายเวลาผ่อนผันออกไปเพราะมีผลต่อค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนการโอน แต่ตัวแปรที่สำคัญคงต้องจับตาไปที่คณะรัฐมนตรีว่าจะเห็นด้วยตามนี้หรือไม่ อีกไม่นานก็คงรู้กันว่าบ้านหรือว่าที่ดินของคุณผู้ชมจะพงอกหัวขึ้นหรือไม่ครับ สุทธินันท์ ประถมพันธ์ถ่ายภาพเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์เนชั่นทีวีรายงานการปรับราคารอบใหม่นะครับถ้ามีขึ้นวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับก็มีทั้งผลดีและก็ผลเสียสำหรับบรรดาประชาชนนะครับถ้าหากว่าผลดีกันก่อนนะครับผลดีก็สำหรับคนที่จะใช้ที่ดินเป็นตัวค้ำประกันก็จะมีราคาที่ดินที่สูงขึ้นนะครับแต่สำหรับคนที่จะซื้อบ้านใหม่หรือว่าซื้อที่ดินเนี่ยอาจจะทำให้ภาระค่าใช้จ่ายเงินในกระเป๋าที่ต้องใช้เนี่ยมีมากขึ้นนั่นเองนะครับและอยากพาคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะครับว่าถ้าหากว่ามีการปรับราคาในเดือนกรกฎาคมนี้จริงเนี่ยราคาทั่วประเทศจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากราคาที่ดินนะครับที่เขามีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถ้าหากว่ามีการปรับเพิ่มขึ้นจริงนะครับก็เท่ากับว่าจะมีราคาที่ดินทั่วประเทศเพิ่มเฉลี่ยประมาณ 21% เนี่ยนะเป็นพื้นที่กรุงเทพที่เพิ่มประมาณ 17% แล้วก็เป็นพื้นที่ภูมิภาคนะครับต่างจังหวัดอยู่ที่ประมาณ 21% นะครับถ้าหากว่าดูภาพรวมทั้งหมดแล้วนะครับทุกภาคทั่วประเทศนะครับภาคที่มีการปรับสูงสุดก็คือภาคใต้นั่นเอง 32% เลยนะฮะ ส่วนนะครับพื้นที่ราคาประเมินถ้าหากว่ามาดูเฉพาะกรุงเทพมหานครนะครับห้าอันดับแรกที่มีราคาสูงที่สุดนะครับยังใกล้เคียงย่านเดิมนะครับก็คือย่านสีลมนะครับที่ราคาใหม่จะพุ่งไปถึง 850,000 บาทจากเดิมอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาทนี่แหละฮะตามติดด้วยถนนราชดำริถนนพระราม 1นะครับแล้วก็ถนนเพลินจิต ที่จะไปอยู่ที่ตารางวาละ 800,000 บาทนะครับตามติดด้วยถนนราชดำรินะครับแล้วก็เยาวราชตลอดสายนะครับจะอยู่ที่ 700,000 บาทต่อตารางวา แล้วก็อันดับ 4 ถนนวิทยุนะครับแล้วก็อันดับสุดท้ายถนนสาทรที่น่าจะอยู่ที่ประมาณตารางวาละ 600,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าดูจริงๆนะครับกรุงเทพก็พูดไปแล้วนะครับราคาประเมินน่าจะอยู่ที่ประมาณ 700,000 ถึง 850,000 บาทสำหรับพื้นที่ ใจกลางเมืองนะครับแต่ถ้าหากว่าไปดูภาคใต้ราคาสูงที่สุดครับคุณผู้ชมครับจะไปอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่นะครับแล้วก็อำเภอนิพันธ์อุทิศ 3 ประชาธิปัตย์แล้วก็เสน่หานุสรณ์นะครับที่พุ่งไปถึงตารางวาละ 400,000 บาททีเดียวนะครับจังหวัดอื่นๆก็เพิ่มตามมานะครับอย่างเชียงใหม่ก็เป็นจังหวัดในภาคเหนือที่ปรับสูงสุดโดยเฉพาะอำเภอเมืองในถนนวิชยายนนะฮะที่จะพุ่งไปถึง 250,000 บาทต่อตารางวาเลยทีเดียวนะครับ พูดถึงพื้นที่ที่จะเพิ่มราคาสูงที่สุดแล้วนะครับก็คงมาต้องพูดถึงราคาที่จะมีการประเมินราคาต่ำสุดบ้างฮะของกรุงเทพนะครับจะไปอยู่ที่ชายทะเลบางขุนเทียนนะครับอยู่ที่ตารางวาละ500 บาทเท่านั้นเองเหตุผลคืออะไรนะครับเพราะว่า ตรงบางขุนเทียนก็ติดทะเลนะครับการสัญจรไปมาค่อนข้างยากลำบากก็เลยทำให้ราคาประเมินต่ำลงพอสมควรนะครับขณะที่ในต่างจังหวัดอื่นๆนะครับอย่างเชียงใหม่จังหวัดหลักๆโอ้โหคุณผู้ชมครับมีพื้นที่ที่ มีการประเมินตารางวาละ10 บาทก็มีแล้วนะฮะที่อำเภอดอยหล่อแม่แจ่มแล้วก็กัลยาณิวัฒนานั่นเองนะครับนั่นก็คือการประเมินภาพรวมทั้งหมดของราคาที่ดินนะครับในประเทศไทยนะครับที่จะมีทั้งในต่างจังหวัดแล้วก็กรุงเทพมหานครนะครับต้องติดตามดูนะครับว่าอีก2 เดือนข้างหน้าจะมีการประกาศรอบใหม่หรือเปล่านะครับจากการประเมินราคาที่ดินแล้วนะครับอยากพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการประมูลขึ้นความถี่ทีวีดิจิตอลกันหน่อยนะครับ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางคณะกรรมการกสทช.มีการเชิญสื่อมวลชนไปทำเวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลทีวีดิจิตอลนั่นแหละฮะเลยอยากพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าทิศทางหลังจากนี้ไปจะเป็นยังไงบ้างสำหรับทีวีดิจิตอลกับคุณวุฒินันท์นาหิมครับ
ความคืบหน้าของการเปลี่ยนผ่านระบบออกอากาศโทรทัศน์ในรูปแบบทีวีดิจิตอลใกล้มีความชัดเจนแล้ว กสทช.คาดว่าภายในปีนี้คนไทยทั้งประเทศจะได้ชมการออกอากาศโทรทัศน์ในระบบดิจิตอลจำนวนไม่น้อยกว่า 10 ช่อง ด้านประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์หรือกสท.พันเอกนทีสุกลรัตน์บอกว่าคลื่นความถี่ในระบบดิจิทัลแบ่งเป็น 3 ประเภทคือกิจการบริการชุมชนกิจการบริการสาธารณะและกิจการบริการทางธุรกิจซึ่งกิจการบริการทางธุรกิจจำเป็นที่จะต้องมีการประมูลคลื่นความถี่แต่กิจการบริการชุมชนและกิจการบริการสาธารณะสามารถออกใบอนุญาตโครงสร้างพื้นฐานและโครงข่ายได้ภายในเดือนสิงหาคมนี้
แม้จะมีจำนวนช่องมากก็ไม่ได้หมายความว่าประชาชนจะดูช่องเหล่านั้นทุกช่องนะครับ ก็จะมีแค่จำนวนหนึ่งที่มีประชาชนสามารถ สนใจที่จะรับชม เพราะฉะนั้นการมีช่องมากก็เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรสู้มีช่องจำนวนที่พอดี แล้วก็พัฒนาคุณภาพของช่องรายการที่จะมีความเหมาะสมกว่าครับ
ส่วนการประมูลคลื่นความถี่ กสทช.ยังไม่ตัดสินใจเลือกรูปแบบการออกอากาศที่จะนำมาใช้กับประเทศไทยแต่มีแนวคิดที่จะเลือกประเทศแอฟริกาใต้เป็นประเทศตัวอย่างในการประมูลคลื่นความถี่เพื่อเปรียบเทียบโครงสร้างการดำเนินงานของไทยและนำมาปรับใช้เพราะแอฟริกาใต้เป็นประเทศที่ยังไม่เคยประมูลคลื่นความถี่และยังไม่เคยเปลี่ยนผ่านการไปสู่ทีวีดิจิตอลมาก่อนที่สำคัญเห็นได้ว่าแอฟริกาใต้ก้าวกระโดดไปยังทีวีดิจิตอลได้อย่างรวดเร็วก้าวหน้ากว่าประเทศไทยประมาณ1ปีซึ่งแอฟริกาใต้กำลังสร้างโครงข่ายให้ครอบคลุมเกือบ 100% ทั่วประเทศได้ภายในกลางปีนี้ สิ่งที่จะได้เห็นในทีวีดิจิตอลคือการบริการรายละเอียดของเนื้อหาของแต่ละรายการคุณภาพความหลากหลายที่มากขึ้นมีให้เลือกทั้งความละเอียดของภาพมาตรฐานและความละเอียดสูงในคุณภาพระดับ HD หรือ High Definition ที่สำคัญจะได้เห็นการออกอากาศด้วยภาพระบบ 3 มิติในอนาคตอันใกล้นี้ ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ วุฒินันท์นาหิม เนชั่นทีวี รายงาน
ก็อีกไม่นานแล้วนะครับที่เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทีวีดิจิทัลในบ้านเรานะครับขณะเดียวกันครับวันนี้มีงานสัมมนาที่ต่อยอดเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะครับที่ชื่อว่ามุมมองใหม่ทีวีดาวเทียมและก็โมบายทีวีนะครับโดยวันนี้คณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับดร.สุธรรมอยู่ในธรรมก็บอกนะครับว่า ในช่วงเวลาไม่เกิน1ปีหลังจากนี้ไปนะครับถ้าหากว่าคณะกรรมการกสทช.ยังไม่เร่งออกใบอนุญาตให้กับทีวีดาวเทียมและก็โมบายทีวีนะครับอาจจะเห็นการล้มหายตายจากของบรรดาผู้ประกอบการนะครับเพราะว่าตอนนี้มีการลงทุนเป็นเม็ดเงินจำนวนมากแล้วนะครับหลังจากนี้ไปอาจจะไม่มีเงินไปต่อยอดก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ขณะที่กรรมการผู้อำนวยการบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชน คุณอดิศักดิ์ ลิมปรุ่งพัฒนากิจนะครับก็บอกว่า ควรจะมีการกำหนดเงื่อนไขระยะเวลาโฆษณาในสื่อแต่ละประเทศให้เข้ากันนะครับเพราะปัจจุบันแล้วยังมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นฟรีทีวีนะครับโฆษณาได้ชั่วโมงละ 12 นาทีแต่ถ้าหากว่าเป็นเคเบิลทีวีหรือว่าทีวีดาวเทียมจะมีการโฆษณาได้แค่ชั่วโมงละ 6 นาทีเท่านั้นเองนะครับทั้งที่ ทีวีดาวเทียมจัดอยู่ในประเภทเดียวกับฟรีทีวีที่มีรายได้จากโฆษณาเป็นหลักนะครับพร้อมกันนี้ก็อยากให้กสทช.กำหนดหลักเกณฑ์การประมูลทีวีดิจิตอลนะครับโดยไม่มองตัวเงินเป็นหลักนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของการประมูลทีวีดิจิตอลเนี่ยอยากให้โอกาสนะครับสำหรับบรรดาผู้ประกอบการรายเล็กนะครับที่มีความสามารถในการผลิตคอนเทนต์คุณภาพได้เป็นเจ้าของทีวีดิจิตอลรวมไปถึงอยากให้มีหลักเกณฑ์พิเศษนะครับที่จะไปพิจารณาอย่างเช่นช่องรายการที่เกี่ยวกับเด็กสารคดีแล้วก็ช่องข่าวนะครับที่ควรจะให้โอกาสมากกว่ารายการประเภทอื่นๆนั่นเองนะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าที่ออกมาจากงานสัมมนางานนี้นะครับส่วนประเด็นอื่นๆนอกเหนือจากนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไปติดตามพร้อมกันครับ
รัฐมนตรีคลังยืนยันว่าขณะนี้รัฐบาลไม่มีนโยบายปรับขึ้นภาษีมูลค่าเพิ่มรวมถึงไม่มีแผนปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเพราะสามารถจัดเก็บรายได้ตามเป้าที่วางไว้การประปานครหลวงแจ้งว่าผู้ใช้น้ำสามารถขอแบ่งชำระค่าน้ำประปาประจำเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน 2555 ได้มีระยะเวลาแบ่งชำระ 3 เดือนเพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนช่วงเปิดเทอมผู้สนใจแสดงความจำนงได้ที่สำนักงานประปาสาขาทั้ง 16 แห่งโตชิบ้าแคเรียประเทศไทยจำกัดตอกย้ำความเชื่อมั่นลงทุนสร้างโรงงานผลิตเครื่องปรับอากาศเพิ่มขนาดใหญ่กว่าเดิม 2 เท่าในพื้นที่เขตสวนอุตสาหกรรมบางกะดีคาดเริ่มผลิตได้กุมภาพันธ์ปีหน้าหวังเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกสู่ 55 ประเทศ 6 ทวีปทั่วโลกปลัดกระทรวงพาณิชย์ยันยงพวงราชบอกว่ากระทรวงคงไม่ปรับแผนทำงานในร้านถูกใจหลังมีข่าวว่าสินค้าในร้านบางชนิดราคาแพงกว่าสินค้าในห้างค้าปลีกที่จัดส่งเสริมการขายแต่จะให้กรมการค้าภายในเร่งประสานผู้ผลิตให้นำสินค้าราคาถูกมาขายผ่านร้านค้าถูกใจให้ได้มากที่สุด
เงินฝากได้กับได้จากธนาคารไทยพาณิชย์ ฝาก 13 เดือน ดอกเบี้ย 13%รับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกๆ 3 เดือน และในเดือนสุดท้ายสูงสุด 13%อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของทั้งโครงการเท่ากับ 3.48%ต่อปี โดยจ่ายดอกเบี้ยราย 3 เดือนจำนวน 4 ครั้ง และ 1 เดือนสำหรับงวดสุดท้าย อีกทั้งสามารถถอนเงินต้นก่อนครบกำหนดได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0277 ตัว หรือธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา
ครับและไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะผงกหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับสำหรับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอุมาพรครับ